สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของอาวุธบอสนะครับ เป็นเราไม่ต้องไปลงครับ คือเราจะลงก็ได้สำหรับคนที่เพื่อนๆ เพื่อนๆที่ไม่อยากลงดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือสามารถมาสุ่มออฟกันที่พอร์ตหลักได้เลยนะครับ จะเป็นกล่องในส่วนของ เอ็น พี ซี Elite Weapon นะครับ ก็คือจะอยู่ข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาจะเป็นนี่ครับ อาวุธของวอนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชาคามของ จี แอล แล้วก็จะมีดาบเบสแล้วก็ดาบคาตานะ ซึ่งกล่องละ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ใช้ Lycan Core ยี่สิบ เม็ดนะครับ ก็คืออันนี้ในส่วนของชุดไดเฟรมนะครับ ก็คือชุดยังไม่เข้าครับ ก็ต้องรอ patch หน้าแล้วกันครับ patch สองร้อย มีทุกอาชีพเลยนะครับ ชุด ก็คืออันนี้มันฝั่งนี้จะมีแค่อาวุธที่เป็นดาบใช่ไหมครับ ส่วนอาชีพของนักเวทแล้วก็ธนูนะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับ เอ็น พี ซี จะชื่อเยเต้นะครับ คออาชิมิต ก็เนี่ยครับ จะจะอยู่สองฝั่งล่างเลย ถ้าเพื่อนอยู่หน้านี้ให้เพื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีคริสตัลนะครับ แล้วก็โอฟนะครับ ก็ราคาเท่ากันครับ ใช้ Lycan Core ยี่สิบ เม็ดเหมือนกัน แต่มันต้องใช้กุญแจทอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ซื้อกุญแจทองนะครับ หนึ่งกล่องต่อหนึ่งหนึ่งดอกนะครับ อันนี้คือกุญแจทองนะครับ ก็จะใช้ หนึ่งแสน เอ แอล แซด แล้วก็ ซี ดี พี นะครับ ถามว่า ดี พี ได้มาจากไหน จากการลงดันนะครับเพื่อนๆ คือคือจบดันหนึ่งมันจะขึ้น ดี พี มาตอนที่เราจบดันนะครับ มันแล้วแต่ดันว่าได้หนึ่งได้สองได้สามได้สี่นะครับ ซึ่งผมก็จะพามาดูหน้าตาของ Lycan Core นะครับ เราสามารถย่อยได้จากอาวุธบอสนะครับ ก็อยู่ในส่วน craft item แล้วก็ core นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคลิกเลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะเขียนว่า Lycan Core นะครับ จะเป็นเม็ดสีม่วงออกสีชมพูนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เม็ดละ สองแสนห้า นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ มีหน้าเดียว สองแสนห้า สามสิบ เม็ด ก็ตีไปประมาณ กล่องกล่องละ ห้า เอ็ม ถึง หก เอ็ม นะครับ เพื่อนๆคนไหนหาไม่เจอนะครับ ให้พิมพ์ Lycanus นะครับ มันก็จะขึ้นมาเพื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ส่วนของข้างบนจะเป็นพวกอาวุธนะครับ จะเป็นคอเลยก็มันจะเขียนคอข้างล่างนะครับ ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน อันนี้เป็นส่วนของอาวุธนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ